โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียว สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ at เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครับสวีเดนออสเวนคานครับโกเตบอกจะเปิดบ้านเจอกับเดเกฟอร์สโกเตบอกมี ยี่สิบห้า แต้มจากการชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ แปด เกมล่าสุดบุกแพ้เอลฟ์บอกมา สามสี่ นะครับเซฟานบิลบอนก็มีโจนัสเบเกอร์คุมเกมรับตรงกลางมีโทเบียสไฮนะครับนัดที่แล้วยิงประตูได้โคบินทอสทาซันตัวไอซ์แลนด์นะครับสามแนวรุกก็นำโดยไซดีอาริมูตัวแคเมรูนเซบาสเตียนเคลเมนเซนแล้วก็แม็กเฟงเกอร์ยืนหน้าเป้านะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่เดเกฟอร์ส สิบสี่ แต้มจากการชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สิบเอ็ด เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอนอร์โคปิ้งมา ศูนย์ศูนย์ นะครับโทเบียสโซเบิร์กก็มีเลออนฮีนครับคุมเกมรับตรงกลางก็นานินอาเกมไมเอเลียสบาซูมเซบาสเตียนโอซันข้างหน้าก็มาคัสราเฟตี้กองหน้าโอมาฟารายนะครับกองหน้าปาเลสไตน์เจอกันนัดแรกเนี่ยโกเตบอกบุกชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมโกเตบอกเป็นต่อแน่แม่พี่เจดูแล้วไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ เดเกฟอสอยู่ในช่วงฟอร์มหลุดด้วยนะครับแพ้มา สี่ เกมติดในขณะที่โกเตบอกนี่แม่ head to head ก็ดีกว่าแถมเกมในบ้านดุดันนะครับวัดใจโกเตบอกจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย หนึ่ง ประตูเก็บ สาม แต้มนะครับให้เชียร์โกเตบอกเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย